No, no, no. ได้ยินว่าเธอนั้นเหงาอยู่
ถ้าเกิดใครนะคะที่ซื้อกล่องนะคะกล่องเครื่องดื่มนะคะเราก็จะนำเงินทั้งหมดเลยนะคะไปให้กับมูลนิธิคนหูหนวกในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ
ค่ะ อ่า
ก็มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ
งานนี้เราได้บุญกันด้วยนะคะ
แล้วก็อยากเชิญชวนวัยรุ่นทุกคนให้รักสิ่งแวดล้อมตามไปด้วย อย่างเช่นกล่องเครื่องดื่มของเราไงจ้า
ถูกต้อง
รักสิ่งแวดล้อมเพราะว่าเราผลิตจากกระดาษนั่นเองนะคะ
ใช่
คนเรานอน แปด ชั่วโมง
ค่ะ
สิบหก ชั่วโมงต้องใช้ให้เต็มที่ค่ะ
นี่
เข้ากับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ใช้ความคิดมีความคิดในทางสร้างสรรค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงคิดบวกอะค่ะ แล้วก็สดใสเปิดรับสิ่งใหม่ๆขึ้นมา แก๊งนี้ของเรารักสิ่งแวดล้อมมากมาย
ครับ
ตัวแบบเองเนี่ยชอบอัปเดตแฟชั่นหรือว่าเทรนด์อะไรที่มันแบบกำลังฮิตๆอยู่นะตอนนี้
ค่ะ
อยากจะมอบความสุขให้กับทุกๆคน
อาจพูดไม่ได้ว่ารักกันแต่ช่วยฟังฉันด้วยหัวใจคำเล็กๆที่ยิ่งใหญ่
ถึงจะมองไม่เห็นแต่มันไม่เคยหายไป
ในวันที่ใครไม่มีเธออย่าบอกว่าเธอไม่มีใครเธอยังมีฉันที่เข้าใจ
เพราะไม่มีวันไหนที่ฉันไม่ยืนข้างเธอ
ถ้าความคิดถึงคือสายลมขอปลิวไปลมข้างข้างเธอ
เพราะใครคนนี้ห่วงหาเธอ
อยู่ไกลๆถึงเราไม่เคยจะรักกันไม่แปลว่าฉันไม่รักเธอรู้ไหมว่าใครแอบมีเธอในใจ
เธอคงเคยสงสัยทำไมทำไมเธอยังคอยแค่แค่ใครบางคนทั้งที่เขาไม่เคยจะสนสนใจเธอเลยนั่นเลยความ
การออกแบบนะครับ Design กล่องเข้ามานะครับรวมถึงการเข้ามาโหวตนะครับ การมาประมูลภาพในวันนี้นะครับได้มาร่วมทำบุญกัน แล้วก็
ขอบคุณทุกความคิดสร้างสรรค์จากทุกๆคนนะครับ
และมันไม่ใช่อะไรมากมาย
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ